ลองทำดิลูกหมุนค่ะมุนค่ะมุนค่ะอ่าเป็นไงคะสะอาดยังสะอาดยังอา่า ก็ S <S <preach ers> ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆนะคะตั้งแต่ผิวดำมากอ้วนตอนนี้ผิวขาวแล้วล่ะจ้าลูกเดำมาดูนี้อันนี้ของใครบอกแม่จีนไงลูกอ่า RM นี่ใคร RM เป็นแรปเปอร์แล้วก็จิมมี่จีมินจีมินจีมินก็ทำไมลายเส็นแบบ้ วาวว่ะอะไรละ่ะวีวีเออชูกาชูกา,กาจงกุกบจงกุ <and S 1> งกเจโฮเจโฮชอบคนไหนที่สุดคะอ่ะอยู่นี่ค่กจะชอบคนไหนที่แบบใครอ่ะเอาเอามือดิเอามือเอามือมือท่านหน่อยให้มีการดมมือด้วยนะ <c oughs> The curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Y'all, do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you. Just